สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายของวันอาทิตย์จ้า มื้อนี้ เราได้สั่งของมา นี่มาถึงแล้วนะคะ เป็นที่นอนนะคะ ที่นอนสำหรับไอ้เจ้า4ตัว ที่อยู่ข้างใน ก็เลยมาแกะกล่องด้วยกัน แล้วทีนี้แป๋วก็จะจัดที่นอนให้เขาใหม่ เพราะว่าเขาเริ่มเดินเตาะแตะแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่าต้องเอา ที่กว้างๆให้เขาหัดเดินเนาะ แล้วก็มีเสื่อเนาะ แล้วทีนี้แป๋วก็เลยอยากจะ รีวิวอันนี้ด้วยค่ะ รีวิวที่นอนด้วย ว่าน้องจะเป็นยังไง สั่งมาสองสีนะคะ เซิร์ฟก่อนเพราะว่ากลัวแบบว่าเขาจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ อ้าว ก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ นี่ มีสีฟ้านะคะ แล้วก็ อุ๊ย น่ารักมากเลย อันนี้เป็นไซส์ M นะคะ ที่แป๋วสั่งมา แต่ก็ดูเล็กนะ นี่ไซส์ M แต่ดูเล็กนะคะ นึกว่าเป็นไซส์ S เลย แต่ก็โอเค นี่ ถ้าเกิดไซส์ L ก็คงสั่งงวดหน้าก็คงจะเป็นไซส์ L ค่ะ เพราะว่าเขาจะได้แบบ ตัวใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้ก็ตัวเล็กก็โอเค พูดถึงว่าก็โอเค สั่งมา2สีค่ะ เพราะว่าสั่งมาลองดูก่อน เอ้ย มีของแถมมาด้วย นี่ ของแถมด้วยค่ะ เป็น รูปหัวใจ แล้วก็รูป <laughs> ของแถม แล้วก็สั่งมาสองสีค่ะ มีสีชมพู นี่ แล้วก็สีฟ้านะคะ นี่ ประมาณนี้เลย สั่งในอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะ ก็โอเค พูดถึงน่ะ อันนี้ไซส์ M นะคะ ไซส์ M ถ้าเกิด เกือบแล้วค่ะ เกือบที่จะสั่งไซส์ S แล้ว แต่ที่พ่อใหญ่บอกว่า เขาโตขึ้นนะ เขาไม่ได้เล็กลงอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบว่าสั่งแล้วงั้นสั่งมาสองที่ 2 อันก่อน ราคาก็ถือว่าโอเคค่ะ ราคาคือโอเค น่ารักค่ะ น่ารัก ดูแบบ แข็งแรงนะคะ พื้นก็เป็นแบบ นี่ อันนี้ก็คือสามารถที่จะถอดซักได้ นี่ ถอดซักได้นะคะ เห็นไหม ก็โอเค แล้วก็สีชมพู เพราะว่าน้องก็เป็นน้องแชมเปญเป็นน้องผู้หญิง ก็เลยแบบว่าต้องเอาสีชมพูมาด้วย แล้วทีนี้ ก็งานโอเค ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดเรา สั่งซื้อเพิ่มก็คงจะเป็นไซส์ L แล้วก็นี่ ก็สั่งร้านเดิม เพราะว่าถือว่าการเย็บการอะไรก็โอเค เลิศเลยนะคะ นี่ การเย็บการอะไร เลิศ นี่นะคะ ก็มีหลายลายให้เลือก แบบก็เลือกลาย นี่ แล้วก็สีฟ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวแป๋วจะจัดที่นอนให้เขาใหม่ แล้วทีนี้มาดูกันว่าแป๋วจะจัดยังไงเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ กล่องยังอยู่ที่เดิมเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเผื่อน้องเขายังชินอยู่ตรงนู้นเนาะ ก็เลยจัดไว้นะคะ แล้วทีนี้ก็ที่นอน <laughs> ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แป๋วก็เอาที่นอนซื้อใหม่ก็ไว้มุมนู้น แล้วก็สีฟ้า สีน้ำเงินก็ สีฟ้าก็อยู่มุมนู้น แล้วก็สีชมพูก็อยู่มุมนี้นะคะ บางที แล้วทีนี้ฝั่งทางนู้นที่เป็นว่างๆ เพราะว่าแป๋วจะเอาที่ ห้องฉี่นะคะ ใส่ตรงนู้น แต่น้องเขายังไม่ฉี่หรอก ก็เลย เพราะว่าเขามีน้องผู้ชายอยู่ ก็เลย เอาไว้อย่างนั้น ก็จะมาประมาณนี้นะคะ ไวแดงทำอะไรลูก ไวแดงดื่มน้ำเหรอลูก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเข้าไปมุมนั้นเนาะ จะได้เห็นเนาะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่นอน <laughs> เดี๋ยวที่นอนสีฟ้ากับสีชมพูมาใกล้ๆกันดีกว่า ฮัลโหล darling แล้วทีนี้ก็คอกนี้ก็มีประตูนะคะ ประตูปิดนะ เพื่อจะได้ ไม่ให้เขาออกไป ก็สูงอยู่ แล้วทีนี้ อันนี้เป็นเสื่อพลาสติกนะคะ ก็ ซื้อมาก็100 กว่าบาทเนาะ ก็ถือว่าโอเค ก็แผ่นใหญ่ตรงนี้ ส่วน เจดียังหลับอยู่ครับผม นี่ เพื่อนๆเขาออกมาวิ่งเล่นกัน มาเดินเล่นกัน แล้วแต่เจดีหลับครับผม หลับปุ้ยเลย พี่ๆเขา โอเคค่ะ ตัวนี้คือเจ้าวิสกี้นะคะผม ตัวโตมากเลย นี่วิสกี้ครับผม เห็นไหม นี่วิสกี้ครับผม ดูตูดครับผม ดูตูด ว่าไงคะลูก ว่าไง ว่าไง ว่าไงคะ ที่นอนก็มีของแถมมาด้วยนะคะ ดีมากๆเลย <laughs> ของแถม น่ารัก อันนี้ไว้ให้ลูกนะ ไม่ให้อยู่นะลูก ไวน์แดง โอเคค่ะ ของลูก ของลูก ของลูกหนูลูก ไวน์แดง <laughs> ไวน์แดงจัด จะเอาไปไหนไม่ให้ไป ของลูกค่ะ ของลูกอยู่นะ ไวน์แดง แม่คลองเลย ไวน์แดงคลองละ ว่าไงคะ บน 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 มีบน มีบน ฮัลโหล เริ่มเดินต่อแต่แล้วนะคะ <laughs> อันนี้โมแกนครับผมโมแกนในตัวอ้วนกว่าเพื่อนเลยครับผมกินเก่งกว่าเพื่อนเลยดูตูดน่าตีมากๆน่าตีมากๆเลยวันนี้วันที่ ครบได้16วันแล้วนะคะนี่โมแกน ฮัลโหลฮัลโหลกล้องหน่อยลูกฮัลโหลโมแกน ฮัลโหลโมแกนดูหน้าดูหน้า ดูหน้าดูหน้าดูหน้า เดี๋ยวปูผ้าก่อนเผื่ออยากเดินที่ผ้าแต่ตรงเนี้ยผ้าเนี่ยมันเป็น เดินยากไงลูก ไม่เห็นลูกเลย ไฟแดง นี่ลูก เดินที่ผ้าสิเดินที่ผ้าสิ เจอแม่แล้วเจอแม่แล้วเจอแม่แล้ว อันนี้น้องแชมเปญนะคะ นี่น้องสาวแชมเปญ นี่ เรื่องไหนก็รักอันนั้นค่ะ เรื่องไหนก็รักอันนั้น วิสกี้วิสกี้ไม่ไปไหนครับผมวิสกี้มาหายายครับผม นี่ <laughs> ส่วนเจดีหลับปุ้ยอยู่ค่ะเจดียังหลับอยู่เลย นี่ หลับปุ้ยอยู่ตัวเดียวเราก็ตัดพื้นลงข้างล่างเลยนะคะเราจะให้เขาเข้าออกได้สะดวกเนาะก็ตัด แล้วทีนี้ ขวดน้ำนะคะขวดน้ำสำหรับ เผื่อเขา เนี่ย เป็นน้ำแข็งนะคะแล้วทีนี้ก็ละลายแล้วเอาใส่ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตอนนี้ก็บ่ายแล้วเนาะ ก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เผื่อร้อนนะคะ แก้ได้จริงๆนะคะ แบบแก้ได้ผลชะงักเลยแล้วก็เด็กๆก็แฮปปี้ วันแรก ที่ออกมาจากหมอนะแล้วทีนี้ก็ประมาณ2วัน2วันหรือ3วันน้องร้องแบบไม่หยุดเลยร้องกันระงมเลยแล้วทีนี้แป๋วก็เฮ้ยเปิดแอร์ใส่เขาก็โดยตรงก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะหนาวเนาะแล้วทีนี้โอ้โหแป๋วแบบทำไงดีเนี่ยอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้พ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าเอาน้ำแข็ง ไอใส่ขวดน้ำแช่เย็นแล้วก็พันผ้าแล้วก็ไปใส่ในให้เขานอนโอ้โห อย่างนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลยดีมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับเล็กๆนะคะ ไปไหนลูกไปไหนครับผมอยู่ไปไหนครับ ไปไหนครับวิสกี้ไปไหนครับผมอันนี้วิสกี้นะครับผม วิสกี้ครับผม มีได้แม่2ตัวนะคะคือเจ้าวิสกี้กับเจ้า น้องแชมเปญค่ะ ไวแดงเอ้ย ไวแดงลูก <laughs> มันเล็กนะ ซื้อให้ลูกอยู่นะคะ ไวแดง โมแกนอยู่กับแม่ <laughs> แม่อะเอาลงไปเอาลงไป เห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหม มีบ่นค่ะมีบ่นไวน์แดงอยู่ต้องมาข้างล่างสิลูกแล้วทีนี้ตัวอื่นก็ไม่ได้กินด้วยไง ฮะ อันเหลอันเหลอันเหล น่ารักน่ารักน่ารักเห็นไหมเห็นเจ้า ฮัลโหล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  ฮัลโหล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  ฮัลโหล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  อ้อนยายเหรอลูกอะอ้อนยายเหรอคะอยู่อ้อนยายเหรอลูก นี่อ้อนยาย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  อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวการ์ตูนเนี่ย ติ๊ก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  อันนี้เป็นของแถมนะคะของแถมจากมาจาก ของแถม เห็นไหมลูกเอาไหมนี่ อ้าวอะไรคะอะไรคะอะไรคะไม่เอาไม่เอาของแถม ไม่เอาจะมาหายายอ่ะไวน์แดงไวน์แดงได้ของแถมละไวน์แดงไปละ ไวน์แดงได้ลูกอยู่นะ <laughs> แม่คลองเลยเอา ไปละเข้าไปละ บ่นไปละ ทั้งบ่นทั้งเข้าไปละ โอเคหนู ไวน์แดงจะซ่อนทำไมลูกของลูกอยู่นั่นน่ะให้ลูกอยู่เล่น ไปไหนครับ ไปไหนครับ วิสกี้ไปไหนครับผมวิสกี้วิสกี้ไปไหนครับอิ่มแล้วอิ่มแล้วเข้าไปนอนนะ วิสกี้หน้าบึ้งเชียว หน้าบูดทำไมหน้าบูดทำไมลูกหน้าบูดลง หน้าบึ้งลงหน้าบึ้งจังเลย ไปนอนไปลูกไปนอนนะ นอนกับ ค่ะ นอนนะคะ นอนกันนะ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเล่นต่ออ่ะอันนี้ของเล่นอยู่ ดูสิ ดูสิ ไวน์แดงของลูกนะลูกของลูกอยู่จะไปซ่อนทำไม ฮะ โรเซ่ ดูสิ ดูสิ ดูสิลูก <laughs> ง่วนใหญ่อ่ะง่วนใหญ่เลยอ่ะทั้งไวน์แดงทั้ง โรเซ่ เด็กๆอ่ะมาดูเด็กๆกันค่ะ ออกไปไหมอย่าออกไปไหมอ่ะ ว่าไงคะว่าไงคะลูก นอนนะคะ นอนนะ นี่ สะใจแค่ตียุง โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ live stream ให้ดูพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะ live stream ว่าน้องเขาเป็นยังไงเนาะ โมเกน โมเกน โมเกนร้องทำไมลูก ฮะ เจดีตื่นแล้วครับผม แม่ครับ เจดีตื่นแล้วครับ เจดีตื่นแล้ว เขาพาเขาไปข้างใน เจดีตื่นแล้วครับผม เจดีตื่นแล้วครับ ไปไหนลูก ไปไหน เข้าไปข้างในไป ไปนอนกับเพื่อนๆไป ไปนอนกับพี่เขาไป มาอวดโฉมหน่อยเลย ตื่นแล้วมาอวดโฉมหน่อย อวดโฉมหน่อยครับ เจดีครับผม ฮัลโหล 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 มองกล้องหน่อยครับผม เจดีตื่นแล้วครับ เจดีนอนเยอะกว่าเพื่อน <laughs> ไป เข้าไปข้างในเนาะ ไปนอนนะครับ นะ อุณหภูมิอยู่ในกล่องนะคะ แต่ก็มีที่วัด นี่ เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ แป๋วจะติดอุณหภูมิที่กล่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ 27.5 นะคะ เช็คเรื่อยๆ แล้วทีนี้แป๋วก็มีอีกตัวหนึ่ง โรเซ่ขยับออกหน่อยลูก แป๋วก็มีอีกตัวนึงนะคะ เอาไว้ใต้ที่นอนน้องนะคะ ก็ 27.2 นะคะ เห็นไหม เพื่อเช็คอุณหภูมิว่าไม่ให้หนาวไม่ให้ร้อนจนเกินไป 27 นี่ ก็ถือว่าโอเค 28 ถึง 30 ก็ถือว่าโอเคนะคะ พอเลย 30 ขึ้นไปก็จะกังวลละ ก็จะเริ่มแบบว่าเปิดแอร์ขึ้นแรงขึ้นนิดนึง เพื่อจะให้ อากาศระบายออก นอนพักกันนอนแล้วค่ะ นี่ ประกันจะหลับกันแล้ว เจดียังไม่หลับเจดีตื่นแล้วครับผม อ่ะ <laughs> เดินต่อแต่ต่อแต่ออกมา พี่ๆเขาหลับแล้วตัวเองเมื่อกี้น่ะพี่ๆเขาออกมาแล้วตัวเองหลับแล้วทีนี้พอตัวเองตื่น พี่ๆเขาก็ไปหลับละ เห็นไหมคะเห็นไหม เห็นไหม เข้าไปอีกเลยลูกอ่ะ ต่อแตะต่อแตะไปไหนลูกมานี่ เจดีมานี่หน่อยลูก เดินออกไป หลับกันแล้วหลับปุ๋ยกันแล้ว โอเคค่ะแค่นี้นะคะ มี16วันนะคะ โอ๊ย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 ออกมาจี้ครับผมนอนนอนนอลูกนอ นอ โอ้ยว่าไอ เจดีออกมาจี้ครับผมโอ้เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยครับผมนี่ออกมาขี้ครับผมออกมาจี้นะยายไม่ได้ พาให้ขี้เลยวันนี้อ่ะเก่งมากครับผมเก่งมากมากเลย อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าโกหกนะคะนี่ ให้ดูจี้ให้ดูจี้นะคะจี้เล็กๆเนี่ย ออกมาจี้ครับผมเก่งมากเก่งมากๆเลยลูก ไม่จี้แต่ที่นอนไม่จี้กับที่นอนนะคะเก่งมากๆเลย เจดีเก่งมากๆเลยครับผม เก่งมากเข้าไปนอนนะครับทีนี้ก็เข้าไปนอนนะขี่เสร็จแล้วก็ไปนอนนะครับอ่ะ ไปนอนนะครับผมเดี๋ยวยายเอาน้ำแข็งมาให้ ไปละ ไปนอนกับเพื่อนละ โอเคค่ะคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคค่ะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับ เข้ามาดูเด็กๆนะคะเด็กๆก็หลับปุ้ยกันแล้วนะตอนนี้ก็เขาไปหลับแล้ว บาย โอเคค่ะจัดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแป๋วก็เอาโต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะ grooming นะคะคือโต๊ะตัดขนน้องนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาจัดเป็นผ้าอ้อม ไวน์แดงก็ดื่มน้ำไปนะคะเป็นจะที่จะเก็บผ้าอ้อมนะคะ นี่ เก็บผ้าอ้อมก็เปิดไฟตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่ค่ะแป๋วยังเอากล่องไว้ที่เดิมแล้วก็ที่นอนที่ซื้อใหม่ก็เป็นสีฟ้ากับสีชมพูเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอีกน่ารักมากค่ะ ได้ของแถมด้วย โอเคค่ะ จบได้เด็กๆนะคะเด็กๆนอนหลับปุ้ยแล้วค่ะ